ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ คาถาเทวดาให้โชค เพียงวันละหนึ่งจบ ขอพรเทวดาให้ท่านประทานพร ท่านผู้ฟังคะ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ คาถาเทวดาให้โชค เพียงวันละหนึ่งจบ สวด ขอพรเทวดาให้ท่านประทานพร ให้มีโชคลาภ การเงิน เงินทองไหลมาเทมา ก่อนภาวนา ให้นึกถึงคุณพระรัตนตรัย ทำจิตใจให้สงบ สว่าง ไม่มีสิ่งใดมารบกวน สิ่งที่แนะนำก็คือ ควรอาบน้ำ ชำระร่างกายให้สะอาด เมื่อร่างกายสะอาดแล้ว ทำจิตใจให้ปลอดโปร่ง ทิ้งความเครียดทุกอย่าง ทำให้อารมณ์ จิตใจสงบที่สุด เมื่อพร้อมแล้ว บริกรรมคาถา โดยว่าพระคาถาดังนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธานิมิตตัง ปฏิมานะ อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ให้ภาวนาอย่างน้อย วันละหนึ่งจบ หรือสามจบ ห้าจบ เจ็ดจบ เก้าจบ ตามกำลัง สำหรับการบูชาเทวดา ก็เหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ ที่เราจะต้องทำการปฏิบัติบูชา ด้วยการสร้างคุณงามความดีให้มากๆ ภายหลังการทำบุญใดแล้ว ก็ต้องทำการเชื่อมบุญไปให้ท่าน โดยเมื่อขณะที่กรวดน้ำให้ตั้งจิตอธิษฐาน อุทิศบุญให้ท่าน ด้วยประโยชน์ อุทิศบุญที่ว่า อิทัง สัพพะเทวานัง โหตุ สุขิตาโหตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุข เมื่อทำการเชื่อมบุญให้เทวดาได้รับบุญนั้นแล้ว เทวดาก็จะมีความรู้จักกับผู้ที่ทำบุญอุทิศไปให้ เวลาที่เราเกิดเรื่องราว เดือดร้อนในทางใดก็ตาม ท่านก็จะมาช่วยเราได้อย่างแน่นอน และถ้าอยากพิสูจน์ว่าจะพบกับประสบการณ์ของการอวยพรให้คุณของเทวดาเหล่านั้น เราต้องทำเหตุให้ถูกต้องตรงกับผลด้วย ในที่นี้หมายถึงการพัฒนาจิตให้มีคุณธรรม เช่นเดียวกับเทวดา อาทิเช่น เรายังต้องคงความมีศีลธรรม มีความประพฤติละอายชั่วกลัวบาป หิริโอตตัปปะ มีกาย วาจา ใจ เป็นอุโบสถศีล อยู่เป็นปกติทุกขณะ มีสภาวะของจิตที่ดี ใสสะอาด ผู้ที่ได้ประพฤติได้ถูกต้องตามนี้แล้ว การพบเห็นเทวดาประจำตัว หรือเทวดาในที่อื่น ย่อมเกิดขึ้นได้ และท่านก็จะอำนวยพรให้ประสบความสุข ความสำเร็จได้เช่นกัน มีครูบาอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านได้เมตตาบอกไว้ว่า ในแต่ละคนจะมีเทวดาคอยคุ้มครองอยู่ คือเทวดาเหล่านี้จะคอยช่วยปกปักรักษา และดูแลดวงชะตาของเราให้อยู่อย่างเป็นปกติสุข โดยเทวดาประจำวันเกิดจะมีชื่อเรียกต่างกันตามวันของคนได้แก่ เทวดาประจำวันเกิดสำหรับคนวันอาทิตย์ มีนามว่า ระวิเทพ พระอาทิตย์ เทวดาประจำวันเกิดสำหรับคนเกิดวันจันทร์ มีนามว่า จันทเทพ พระจันทร์ เทวดาประจำวันเกิดสำหรับคนเกิดวันอังคาร มีนามว่า กุมเทพ พระอังคาร เทวดาประจำวันเกิดสำหรับคนเกิดวันพุธ กลางวัน มีนามว่า วุธเทพ พระพุธ เทวดาประจำวันเกิดสำหรับคนเกิดวันพุธ กลางคืน มีนามว่า อสุรินทราหูเทพ พระราหู เทวดาประจำวันเกิดสำหรับคนเกิดวันพฤหัส มีนามว่า ครุเทพ พระฤหัส หรือพระครุ เทวดาประจำวันเกิดสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ มีนามว่าสุกเทพ พระศุกร์ เทวดาประจำวันเกิดสำหรับคนเกิดวันเสาร์ มีนามว่าสุรเทพ พระเสาร์ หากใครไม่เคยกราบไหว้เทวดาประจำวันเกิด ก็ขอให้น้อมจิต ตั้งมั่น ระลึกถึง พระคุณของเทวดาผู้เป็นผู้คุ้มครองชีวิต ขอให้เชื่อในสิ่งที่ทำว่าเป็นการกระทำที่ดีแล้ว เอาจิตใจที่เป็นกุศลบริสุทธิ์เป็นที่ตั้ง และกล่าวสวดมนต์บูชาเทวดาว่า โย สัพพะพยันตรายามัง อนุรักขันตุตัง คุณวันตัง ชะตาเทวัง อาทะเรนะ วันทามิ แล้วจึงก้มลงกราบ ภายในใจ ตั้งจิตมั่น อธิษฐานเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคล แก่ตัวของเราเองว่า ด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาในวันนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศบุญนี้แด่เทวดาประจำวันเกิดของข้าพเจ้า พร้อมเอ่ยชื่อเทวดาประจำวันเกิดของเรา ขอให้องค์เทวดาจงมีความสุข อยู่ในวิมานของท่าน ตามแต่บุญญาธิการของท่าน ขอให้เทวดาช่วยปกปักรักษา ดลบันดาลให้ดวงชะตาของข้าพเจ้ามีความเจริญรุ่งเรือง ในทุกที่ ทุกสถาน ทุกกาล ทุกเมื่อด้วยเทอญ ด้วยเทวดานั้นมีร่างเป็นกายทิพย์ ท่านจึงไม่อาจทำบุญ ทำกุศลได้ เพราะไม่มีกายเนื้อ การที่ท่านมีกายทิพย์ และมีสุขอยู่ในเทวโลก เพราะเมื่อครั้นเป็นมนุษย์ได้บำเพ็ญคุณงามความดีมามากพอ จึงได้ไปเกิดเป็นเทวดา ในทางกลับกัน เทวดานั้นถือว่ามนุษย์มีสถานะที่สูงกว่าเทวดา ตรงที่มนุษย์สามารถทำความดีทำบุญเพิ่มได้ ขณะที่เทวดาทำบุญเพิ่มไม่ได้ การที่เราสวดมนต์ระลึกถึงบุญคุณของเทวดา และอุทิศบุญไปให้ท่าน จึงถือได้ว่าเป็นการช่วยเหลือเทวดาอย่างสูง เมื่อเราอุทิศบุญให้ท่าน ดำรงตนอยู่ในศีลธรรม เหล่าเทวดา เหล่าเทวดาก็จะคอยช่วยเหลือสนับสนุนค้ำจุนให้ชีวิตเจริญก้าวหน้า พบกับความเป็นสิริมงคลอีกมากมาย และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณ ครูบาอาจารย์ทุกท่าน แหล่งที่มาข้อมูลณที่นี้ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่ได้เรียบเรียงเรื่องราวดีๆนี้ไว้ วันนี้เราได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแพร่ ส่งต่อการให้ธรรมเป็นทาน ให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังที่เข้ามารับชม รับฟัง ขออำนาจ คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่านด้วยเทอญ สาธุ